สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจโยโฟรดอนะคะเจ บริษัทสมชายเฮ้ยบ่แม่นเอาไม้ก้อนบริษัทสมชายวะสั้น ที่โชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์รันนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อ่าวันนี้นะเจโยโฟรดอจัดให้นะคะ บอกเลยว่าเราเราเน้นแต่รถ ฮะ อ้าวก็ขายสี่ประตูนะ เออ นี่ วันนี้ก็มาอีกแล้วกับสี่ประตูนะ บอกว่าสวยๆเลย มีผู้ชายแอบมองอยู่หนึ่งคนในรถน่ะ มีผู้ชายแอบมองหนึ่งคนในรถน่ะอ๋อ อันนี้เป็นรถนะคะ รถอะไร ฟอร์ด คันนี้นะคะ Ford Ranger สี่ประตูนะคะ บอกเลยว่าเจโยก็ต้องมากับโฟร์ดออยู่แล้วล่ะ <laughs> อ่า คันนี้บอกเลยว่า เริ่มต้นนะคะ แปดพัน บาทนะคะ เป็นรถ Ford Ranger สี่ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้ ว้าวเห็ดยัง บอกเลยว่าทั้งสูงทั้งใหญ่เลยนะ คันนี้ เทียบ ฮะ
อะไรสูงใหญ่
รถรถรถ รถนะคะ <laughs> ทั้งสูงทั้งใหญ่เลยนะคะ วันนี้ ดูจากกระดูดูจากกระจกที่ถ้าเทียบกับคนอ่า
เร็วรีบรีบมาเร็ว
เอามาเร็วๆทีละ
นี่ได้แม็กใช่ไหม
คันนี้นะคะ ได้แม็กเรียบร้อยเลยนะ แม็กยี่ห้อ ยี่ห้อยังสวย เออ แม็ก แม็ก เออฮัลลาเอาไปตัดเอาไปเซี่ยวไป
ไปเลย
แม็กอีหยังกับโบหูจัก มา มาดูภายในนะ แนะนำเลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ บอกเลยว่าขับดี ขับง่าย ขับคล่องตัวนะคันนี้ รถสวยสภาพดีมากเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าน่าใช้มากเลยนะคะ คอนโซลนะคะ คอนโซลหน้าสีดำนะคะ matte มากเลยนะคะ ภายใน ดูแล้วสะอาดสะอ้านค่ะลูกค้าค่ะ พร้อมใช้งานมากเลย คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ เปิดจองแค่ ห้าบาทไป คันนี้เอาเงินห้าบาทแลกรถกลับบ้านได้เหมือนกัน อ่า
ขออีกที
คันนี้เอาเงินห้าบาทมาแลกรถกลับบ้านได้เลยค่ะ อ่า
มาดูรอบคันหน่อย
มา เดี๋ยวพาเราดู เดี๋ยวเรามาพาดูรอบคัน นี่ เป็นไงบ้างคันนี้นะคะ Ford Ranger คันนี้นะคะ บอกว่าสวยงามมากเลยนะคะ เป็นสี่ประตู ที่สำคัญเขาแต่งด้านหลังนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อย่างวะ
เอาว่าอะไรเลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ roll bar เออเขา อันนี้เรียก roll bar นะคะ ใส่ให้มาเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานเลยสวยงามมากเลยนะคะ คันนี้ Ford Ranger Ford Ranger คันนี้น่าใช้มากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าแนะนำอย่างดีเลย เพราะว่าคันนี้จัดให้เรียบร้อยแต่งให้สวยงามแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กและซุ้มล้อนะคะ บอกเลยว่าน็อตล้อยังสีม่วงเลยสียังสวยสดใสเลยนะคันนี้ บอกเลยนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ คุ้มมากเพราะว่าอะไรสี่ประตูผ่อนเดือนละ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน สี่ประตูนะคะผ่อนเริ่มต้น แปดพัน นะคะและที่สำคัญคือได้เป็น Ford Ranger นะคะสีขาวแถมที่สำคัญเกียร์ออโต้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะใครที่อยากได้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะโทรหานะคะที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะบอกว่ามันมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะถ้าอยากได้รีบโทรมานะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า